เราจะ เขาเราจะสามารถที่จะ สมัครเข้ามาในโปรแกรม แอล อาร์ พี ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราสมัครเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ นั่นเองค่ะที่เราจะได้ยินในกลุ่มนะคะพูดกันบ่อยๆว่าเดือนนี้มีสินค้าประจำเดือนคืออะไรนะคะแล้วก็จะได้สะสมแต้มด้วยนะคะ โปรแกรม แอล อาร์ พี เนี่ย ไม่ได้บังคับให้ทุกๆท่านเข้านะคะหลังจากที่เราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย เราจะ เขาเราจะสามารถที่จะ สมัครเข้ามาในโปรแกรม แอล อาร์ พี ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะคะแต่ถ้าเราสมัครเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆซึ่งเราจะต้องเอ่อสั่งซื้อสินค้าทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะอ่ะก็มาดูรูปถัดไปนะคะก็คือโปรแกรมเนี้ยมันจะทำให้เรานะคะได้ สะสมแต้มแล้วก็เหมือน เสมือนนะคะได้ส่วนลดเพิ่มนะคะอ่ะอย่างรูปเนี้ยก็คือหนึ่งถึงสามได้การสะสมแต้มเพิ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าเราสั่งสินค้าขั้นต่ำของเขาคือประมาณ ห้าสิบ พี วี นะคะไปเรื่อยๆนะคะจนครบหนึ่งปีเราจะได้สะสมแต้มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเขาก็ ทำตารางด้านล่างเนี้ยให้เราดูว่า จากส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกคนเนี่ยได้เท่าๆกันอยู่แล้วนะคะในการที่เป็นสมาชิกสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเสมือนว่าบวกเข้าไปง่ายๆเลยค่ะว่าได้เพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีความคุ้มค่าทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนลดเพิ่มนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งจริงๆอันนี้คือเป็นการคิดง่ายๆเนาะเพราะว่าถ้า เอามาคิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ double ไปอีกนะคะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หลังจากที่ลดแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะมันจริงๆเนี่ยจะ มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะ ซึ่งในการได้แต้มตรงนี้เนี่ยค่ะที่ เอ่อได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เขาจะเอามาคำนวณกับ พี วี หรือมูลค่าของสินค้านะคะและเราก็จะเอาแต้มนะคะที่ได้มาเนี่ยมาแลกกับ สินค้าฟรีเลยได้นะคะ ทีนี้นะคะอันนี้คือในส่วนของการ ซื้อสินค้าด้วยตัวเองแล้วก็เข้าโปรแกรม แอล อาร์ พี เราก็จะได้สินค้าฟรีจากการสะสมแต้มนะคะอันที่หนึ่งแล้วก็สินค้าฟรีจาก Product of the Month นะคะ เดี๋ยวขอรูป Product of the Month หน่อยนะคะ ก็ ส่งไปในไลน์เมื่อกี้ <laughs> ค่ะพี่ชัย เอ่อ ทุกคนก็จะ พอทราบแล้วเนาะว่ามีสินค้าประจำเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยไม่เหมือนกันเขาก็จะ เอ่อ ประกาศออกมานะคะ ทุกๆวันที่หนึ่ง ซึ่ง เอ่อถ้าทุกคนยังไม่ทราบนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งของอเมริกา ซึ่งมันจะตรงกับวันที่หนึ่งเวลาบ่ายโมงตรงของประเทศไทยนะคะ เราถึงจะทราบ หลายๆคนก็จะแบบเช้ามาวันที่หนึ่งก็จะถามแล้วว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ สินค้าประจำเดือนของเดือนนี้ อ่า แต่ว่า บริษัทเนี่ยเขาจะประกาศบ่ายโมง ก็เลยจะ เอ่ออิงกับเวลาของอเมริกาอยู่เนาะ ทีนี้ อ่า ของเดือนปัจจุบันเนี้ยของเราคืออะไรคะ ใครได้สินค้าประจำเดือนแล้วบ้าง มีไหมเอ่ย โรสแมรี่ใช่ไหมคะ
โรสแมรี่ค่ะ
อ่า โรสแมรี่ ซึ่งมีมูลค่าประมาณสิบห้า เอ่อสิบกว่า พี วี นะคะ คือสินค้าประจำเดือนเนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบหก พี วี นะคะ อ่า ก็ ในแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะประกาศทุกๆวันที่หนึ่งตอนบ่ายโมงเนาะ อ่า อันนี้ก็คือจะต้องซื้อของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี วี ก่อนวันที่ สิบห้า ด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดของ แอล อาร์ พี เนี่ย จริงๆก็จะมี เอ่อ พูดไปอย่างละเอียดยิบเลยนะคะ ในครั้งที่หนึ่งนะคะ ในคลาสหนึ่งวีคแรกของเดือนที่ผ่านมา อ่า ทีนี้เรามาดู อันนี้คือในส่วนของการสะสมแต้มและได้สินค้าแถมในการที่เราเนี่ยซื้อเองนะคะ ซื้อใน แอล อาร์ พี ของเราเองนะคะ แต่ว่า ถ้า มันก็จะมีอีก part หนึ่งนะคะ ก็คือ part ที่สองนะคะ ในการที่เราจะได้สินค้าฟรี นะคะ คือ เอ่อ share screen มันหายไปหรือเปล่าคะอ่า ก็คือการที่เราบอกต่อสินค้านะคะ อ่า การที่เราบอกต่อสินค้าเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ในส่วนของคอมมิชชั่นเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ อาจจะพูดเป็นสั้นๆคร่าวๆนะคะ เพื่อให้ เอ่อ ทุกๆท่านเพราะที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ทราบว่าเราสามารถที่จะบอกต่อแล้วก็เอ่อมีเพื่อนเนี่ยอยากจะซื้อสินค้าก็สมัครเข้ามาได้นะคะ ซึ่งเพื่อนเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยชอบชอบสินค้านะคะ อยากที่จะซื้อ เราอาจจะใช้วิธีว่าเพื่อนเนี่ยมาฝากเราซื้อก็ได้นะคะ แต่เพื่อความสะดวกสบายและ ผลประโยชน์ที่มากกว่าทั้งเราทั้งเพื่อนเนี่ย แนะนำนะคะ ให้เพื่อนเนี่ยเปิด Account เป็นของตัวเองนะคะ มันก็จะเหมือนกับเพื่อนเนี่ยมี Account Lazada Shopee นะคะ ในการที่จะล็อกอินแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยตนเอง สามารถใช้บัตรเครดิตของตัวเองได้ สะสมแต้มของตัวเองได้ ซื้อของในราคาสมาชิกเหมือนกับเราเลยนะคะ แล้วก็เราเองเนี่ย ไม่ได้ไปเอาเอ่อไม่ได้ไปบวกเงินหรือว่าไปเอาส่วนต่างจากเพื่อน แต่บริษัทเนี่ย เขาจะ มาให้ค่าตอบแทนนะคะ เป็นแทนคำขอบคุณที่เราเนี่ยทำการตลาดนะคะ แล้วก็ช่วยบอกต่อสินค้าให้กับเขานะคะ เพราะว่าเขาก็จะไม่ ไปเสียค่า marketing หรือว่าไปวางบน shelf ในห้างนะคะ เขาก็คือ จะเป็นการที่ ขายผ่านตัวแทนเท่านั้นนะคะ ซึ่ง ไม่ว่าเราจะไม่ได้อยากทำเป็นธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ย คือเราอาจจะแค่ว่าใช้แล้วก็ชอบนะคะ ชอบสินค้าแล้วเราก็ อยากอยากที่จะแค่ว่าเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนมีปัญหานอนไม่หลับ เพื่อนมีปัญหาที่จะสามารถใช้ น้ำมันตัว นั้นๆได้เนี่ย เราก็แค่ ส่งต่อนะคะว่า เราจะมี เอ่อเพื่อนเนี่ยจะสามารถมาใช้สินค้าแล้วก็ หายจากโรคนั้นๆได้ หรือว่ามีอาการสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะ แต่บริษัทเนี่ยเขาก็จะให้ค่าตอบแทนเรานะคะ ก็คืออย่างรูปนี้นะคะ ก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นเนาะเป็นค่าตอบแทน ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนเราไม่ได้จ่ายเอ่อไม่ได้จ่ายเงินมาให้เรานะคะ เพื่อนเราซื้อสินค้าราคาเดียวกับที่เราซื้อเลย แต่ว่าบริษัทเขาจะเอาเอ่อส่วนต่างนะคะ ซึ่งเขาเก็บไว้โดยที่ไม่ให้ในการเอาไปเสียกับค่า marketing นะคะ เอามาให้กับเราแทน ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะได้ทั้งหมดนะคะสามรุ่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะคะ หรือ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเป็น ลูกเป็นหลานไปบอกต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆเนาะเรา แอล อาร์ พี นะคะ เราก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อย บาท ซึ่งถ้าเกิดได้ตามรูปนี้นะคะ ขั้นที่สองก็จะได้ แปดพัน บาทนะคะ ขั้นที่สามเนี่ยก็จะได้ สี่หมื่นแปดพัน บาท ซึ่ง เอ่อตัวโบนัสอันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ทำให้เราได้ตัวเอ่อคอมมิชชั่น ซึ่งคอมมิชชั่นเนี้ย อาจจะมองว่าเป็นส่วนที่เอามา ในการซื้อสินค้าในเดือนถัดไปของเรานะคะก็ได้ อย่างตัว หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยมันก็จะเท่ากับประมาณ ห้าสิบ พี วี นะคะของ เวลาเราสั่งสินค้า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ ถ้าเราเนี่ยแชร์มีเพื่อนสามคน แอล อาร์ พี เนาะ เดือนถัดไปเนี่ยเราจะต้องซื้อของ หนึ่งร้อย พี วี หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ย บริษัทเนี่ยเขา จ่ายคอมมิชชั่นมาในเดือนถัดไปเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย บาท เราก็สามารถเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยมาใส่เอ่อมาใช้สั่งซื้อสินค้าได้นะคะ มันก็ทำให้เราเหมือนจ่ายน้อยลงนะคะ ในสินค้าเท่าเดิม นะคะ โดยที่ เกิดจากการที่เราเนี่ยบอกต่อสินค้าให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ย ก็อาจจะมี ความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่อยากขายของอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่ากลัวเพื่อนหาว่า เอ๊ะ ทำไมเรามาขายของหรืออะไร แต่คือ อยากจะแชร์นิดนึงว่า ตั้งแต่หยกแบบ เอ่อ เหมือนแชร์นะคะ สินค้ามาเนี่ย ไม่เคยมีใครที่แบบว่า มากลับมาต่อว่าเรา ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ เขา กำลังตามหาว่า เอ่อ ปัญหาที่เขามีนะคะ หลาย เอ่อ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีปัญหาสุขภาพที่ไม่เหมือนกันเนาะ เขาก็ตามหาอย่างปัจจุบันนี้เลยนะคะ หยกก็เป็นผื่นโดนแมลงกัดต่อยอยู่ในป่านะคะ ก็ใช้ตลอดเลยนะคะ ลาเวนเดอร์ โคไพบา ทีทรี คือได้ใช้ตลอด แล้วก็คือมันก็มีคนเนี่ย เป็นแผลโดนแมลงสัตว์กัดต่อยตลอดเวลา คือ และปัญหาอื่นๆอีกมากมายเลย คือ อาหารไม่ย่อย ลมขึ้นหัว ปวดหัว คือ เราพกน้ำมันไว้เนี่ย หยกก็จะพกกระเป๋าใบนี้ไว้ ซึ่งหยกก็จะได้หยิบน้ำมันขึ้นมา แล้วก็หยดไปที่มือหรือว่าที่แก้วน้ำของทุกๆคนเนี่ยตลอด ทุกๆวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคืออย่าง การที่เรา บอกต่อหรือว่าแชร์เรื่องราวของน้ำมันเนี่ย มันคือการที่เรา เหมือนชี้ทาง ชี้เปิดประตูในการที่ว่า ให้เพื่อนของเราหรือคนรอบตัวเราเนี่ยได้เอ่อ มาลองนะคะ ก็คือมันคือแค่การเปิดโอกาส เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าจะลองหรือไม่ลองก็ได้ เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขาใช้ต่อได้อะไรเงี้ย อย่างมีคนเป็นแผลโดนอะไรกัดต่อยมาเนี่ย หยกก็ยื่นว่า อ่า ลาเวนเดอร์เนี่ยมันช่วยได้นะ ทาไหม ซึ่ง ส่วนใหญ่นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะ โอเค ก็จะอยากอยากลองนะคะ แล้วก็ เออเราก็ให้เขาลอง แล้วพอลองเสร็จเนี่ย เขาก็จะอยากใช้ต่อกันนะคะ ส่วนใหญ่ด้วยกลิ่นที่หอม แล้วก็ด้วยผลลัพธ์ด้วยเนาะ หลายๆคนก็น่าจะมีผลลัพธ์กัน พอเรามีผลลัพธ์ เรารู้สึกว่าสินค้านี้ดีนะคะ มันเหมือนเรา เอ่อ กินอาหารร้านนึงอร่อยเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันอร่อย ทุกคนจะมีอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัติที่อยากจะแชร์ต่อ หรือว่าอยากจะไปบอก คุณพ่อคุณแม่เพื่อนซีว่าแบบ เฮ้ย ร้านนี้ดีต้องมาโดน ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็อยากจะ เหมือนลองเปิดใจตัวเราเองนะคะ ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมอง หยกอะไม่เคยมองเลยนะคะ ว่า เอ่อ การที่เราแบ่งปัน หรือว่าการที่เราแบบ เอาน้ำมันไปให้คนลองใช้เนี่ย มันคือการ ไปขายของ นะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยที่เราเอาน้ำมันไปให้เขาลองใช้เนี่ย ทุกคนคือมันก็จะในในแต่ละที่เนี่ยอาจจะสิบคนมีห้าคนคุยกับเราต่อ อยากจะถามไถ่ว่าแบบเอ๊ะมันมีตัวแก้ปัญหานั้นนี้ไหมนะคะ อาจจะห้าถึงเจ็ดคนนะคะคุยต่อสามคนอาจจะไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย และในห้าคนหรือเจ็ดคนนั้นก็จะมีคนที่ เฮ้ยซื้ออยากจะได้อย่างน้อยหนึ่งขวด สองขวดหรือบางทีคุยไปคุยมาดมไปสิบกลิ่นยี่สิบกลิ่น เขามีปัญหาอยู่เขากำลังตามหาหรือเขากำลัง คือเขาเป็นคนที่ชอบในกลิ่นหอมๆแล้วก็ชอบกลิ่นธรรมชาติอยู่แล้ว เขาก็จะอยากสมัครโดยแบบโดยง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นคือ ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยหยกก็จะพกน้ำมันตลอดนะคะแล้วมันก็ทำให้ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวขอไปที่สไลด์ถัดๆไปเนาะ มันก็จะมี การได้เงินในข้ออื่นๆอีกมากมายค่ะมีคนบอกต่อลงไปเรื่อยๆเกิดเป็น เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าผักตบชวานะคะก็ค่อยๆกระจายตัวแล้วก็แชร์ต่อกันไปนะคะจนปัจจุบันเนี่ยหยกก็มีสมาชิกนะคะที่หยกก็ไม่รู้จักอีกมากมายนะคะที่ นับตั้งแต่วันแรกที่หยกเริ่มตัดสินใจทำเป็นธุรกิจเนาะแล้วก็คือจริงๆวันแรกเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะเป็นธุรกิจเป็นอาชีพหลักของชีวิตนะคะ คือมันเกิดจากแบบค่อยๆจากการใช้เองจากการลองบอกต่อคนรอบตัวจนแบบ ด้วยสินค้าที่มันดีแล้วบริษัท ที่น่ารักเนี่ยคือแล้วก็ด้วยวิธีการที่มันไม่น่าไม่น่ากลัวคนไม่ได้แบบต่อต้านอะไรเงี้ยเราก็แชร์ให้ความรู้เนาะ ขอมารูปที่สไลด์ที่เก้าหน่อยค่ะ อ่ะ ใช้เองก่อนนะคะแบ่งปันแล้วเราก็ให้ความรู้ผู้คนรอบข้าง